สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำการสร้างชิ้นงานด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ ชิ้นงานของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของรูปหัวใจที่เป็นเหมือนแผ่นกระดาษหัวใจซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ อันนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะจะให้เพื่อนๆทำการสร้างชิ้นงานขึ้นมาก่อนนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์ แล้วก็ New ค่ะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อนะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นการตั้งชื่อตัวไฟล์งานของเรานะคะ อันนี้เป็นการกำหนดความกว้าง อันนี้เป็นการกำหนดความสูงนะคะ ในที่นี้เราทำการกำหนด 3,780 ส่วนสูง 2,318 นะคะ เพื่อนๆอาจจะตั้งความกว้างความสูงน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Create ข้างล่างตรงนี้ได้เลย ก็จะได้เป็นตัวชิ้นงานมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวให้เรานะคะไปใช้เครื่องมือตัวที่ชื่อว่า Custom Shape Tool นะคะ ใครหาไม่เจอกดคีย์บอร์ดตัว U นะคะ เวลาที่เรากดคีย์บอร์ดตัว U นะคะ เขาก็จะมา Active อยู่ณตำแหน่งนี้นะคะ แต่ยังไม่เจอเครื่องมือที่ชื่อ Custom Shape Tool เพื่อนๆก็สามารถที่กดปุ่ม Shift ค้างนะคะ แล้วก็ กดปุ่มตัว U ไปเรื่อยๆ เอาเลย จนได้เป็นไอคอนที่มันเป็นรูป แบบนี้นะคะ หรือจะคลิกเมาส์ทางด้านขวาก็ได้นะคะ แล้วก็มาคลิกมาเลือกใช้เครื่องมือตัวที่ชื่อว่า Custom Shape Tool หลังจากนั้นคลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปหัวใจค่ะ แล้วก็ทำการลากเลยค่ะ ประมาณแบบนี้ นะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการปรับเฉดสีนะคะ ให้มันเป็นสีแบบ gradient ไล่เฉดกันนะคะ ตรง Option Bar ด้านบนตรงนี้นะคะ จะมี Fill ไปที่ Fill นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกเลือกตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการระบุเฉดสีได้เลยนะคะเฉดสีแรกตรงนี้เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ที่จุดสี แล้วก็เลือกเฉดสีที่ต้องการ ในที่นี้เราต้องการเฉดสี ม่วงไล่ไปฟ้า สวยเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ใครอยากได้เฉดสีใกล้เคียงกับเรานะคะ ก็ตรงนี้ให้ใส่รหัสสีไปว่า B829CD นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค จุดสีที่2นะคะ คือตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ อันนี้จะเลือกเป็นสีอมฟ้าค่ะ ในที่นี้นะคะ รหัสสีตรงนี้นะ เราจะใส่เป็น 8 F D C F 8 เพื่อนๆใส่สีอื่นที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอปรับค่าการไล่เฉดนิดนึง อันนี้มันจะเป็นการไล่เฉดแบบแนวนอนใช่ไหมฟ้าลงมาม่วงนะคะ อยากจะได้เป็นแบบอีกแนวหนึ่งอะนะคะ ก็ปรับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับเป็น 180 ก็ได้นะคะ ลองพิมพ์เป็นก็ได้นะคะ ประมาณ 180 นะคะ มันก็จะไล่เฉดแบบเป็นแนวตั้งนะคะ ได้ประมาณแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มา คลิกใช้เครื่องมือตัวที่ชื่อว่า Rectangular Marquee Tool ตัวนี้นะคะ คลิกเมาส์นะคะ ลากแบบนี้นะคะ ลากเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้มันเลยรูปหัวใจไปนิดนึงนะคะ แล้วก็กดคีย์บอร์ดนะคะ ขยับมานะคะ กะให้เขาอยู่กึ่งกลางหน่อยประมาณแบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหลังจากที่ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้ยางลบนะคะ ลบออกไปครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ใช้ตัวเครื่องมือตัวที่เป็นยางลบตัวนี้นะคะ คลิกแล้วก็กดโอเคค่ะ ก็ลบเอาลากเมาส์เลยค่ะ ลากเมาส์แบบนี้ นะคะ ลบออกไปนะคะ ก็จะเหลือหัวใจอยู่ครึ่งเดียวแบบนี้ เราจะยกเลิกเส้นปะตรงนี้นะคะ กด Ctrl D dog ค่ะ เส้นปะหายไปนะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนกลับมาใช้เครื่องมือ Move Tool นะคะ กดคีย์บอร์ดตัว V ก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือหัวใจครึ่งเดียวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการคัดลอกตัว layer อันนี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าดูในกล่อง layer นะคะ มันจะขึ้นเป็น shape 1ใช่ไหมของใครที่ไม่เจอกล่อง layer นะคะ ไปที่เมนูคำสั่ง Windows นะคะ แล้วก็คลิก layer นะคะ หรือกด F7 ก็ได้นะคะ ไอ้เจ้ากล่อง layer ตรงนี้ก็จะกลับมานะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการ Copy ตัว layer ที่ชื่อว่า shape 1 ให้คลิกที่ layer นี้นะคะ แล้วก็ลากเขามาปล่อยไว้ที่ตัวแผ่นกระดาษนะคะ ก็จะได้ layer ที่ชื่อว่า shape 1 Copy นะคะ อันนี้เพื่อนก็อาจจะตั้งชื่อก็ได้เป็นเปลี่ยนเป็น shape 2นะคะ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะ ตั้งเป็น shape 2 ประมาณนี้นะคะ ไอ้เจ้า shape 2อะค่ะ ก็ กดปุ่ม Ctrl T นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ทางด้านขวานะ บริเวณตรงนี้คลิกเมาส์ทางด้านขวานะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง flip horizontal นะคะปึ๊บ มันก็จะกลับด้านมานะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ลากเขาขยับมา วางไว้แบบนี้ เสร็จแล้วกด enter ค่ะ เนี่ย ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนหัวใจครึ่งดวงเอามาประกบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการใส่เงาให้เขานิดนึงนะคะ การใส่เงาก็คือคลิกไปที่ ยังคงอยู่ที่ layer shape 1นะคะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ fx ตรงนี้นะคะ ใช้คำสั่ง drop shadow นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ตั้งค่าสีเงานะคะ อยากได้เงาสีอะไรก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ สมมุติว่าเงาอยากจะได้เป็นสี ฟ้าฟ้าเหรอ ฟ้าฟ้าเข้มๆไหม สีน้ำเงินประมาณนี้ กดโอเค ส่วนเราก็ตั้งค่าของเงานะคะ อันนี้คือความเข้มชัดของสีเงานะคะ เพื่อนก็จะตั้งเป็น 100% เต็ม เงามันก็จะเข้มๆหน่อยนะคะ หรือจะจางๆหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้เราปรับเป็นประมาณ 73% นะคะ ทิศทางของเงานะคะ เราก็จะเลือกเป็น 90 องศา ดิสแทนระยะห่างเราปรับเป็น 12 นะคะ สเปซเราตรง splash ตรงนี้เราปรับเป็น 9 นะคะ ไซส์ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับ ให้เป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราขอปรับเป็น 9 เหมือนกันละกัน ไม่เอา 9 ดีกว่า ขอปรับไปเป็น 0 ดีกว่า กดปุ่มโอเค นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่เงาให้กับตัวหัวใจอีกครึ่งหนึ่งที่มันเป็นเชฟ2ด้วยนะคะ ใช้การคัดลอกได้เลยค่ะนะคะ คลิกที่คำว่า Effect ตรงนี้นะคะ คลิกขวานะคะ เราเลือกคำสั่ง Copy Layer ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ Shape 1นะคะ คลิกขวานะคะ เลือกคำสั่ง Place Layer Style ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเงาประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ให้มันเด่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นทำการคลิกที่ Shape 2นะคะ แล้วก็กดปุ่ม Control นะคะ แล้วก็ทำการลากทั้ง2อันนะคะ ลงมานะคะ ให้โดนตัวไอคอนแผ่นกระดาษนะคะ มันจะเป็นการคัดลอก layer นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่ม Ctrl T นะคะ กดปุ่ม Ctrl และปุ่ม T ที่คีย์บอร์ดพร้อมกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปรับขนาดค่ะ อันนี้บีบเข้าด้านข้างก็ได้ ก็ขยับนิดนึง ขยับให้อยู่กลางๆแบบนี้นะคะ เราจะบีบจากด้านข้างเข้ามา ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้ามันไม่อยู่กึ่งกลางก็ขยับนิดนึงนะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอมันได้แบบนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อ layer นิดนึงค่ะ อันนี้จาก shape 1นะคะ ก็อาจจะเป็น small ก็ได้อะ small 1 กับ small 2 นะคะ ส่วนไอ shape 1 shape 2 ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็น big 1 big 2 แล้วกันนะ ประมาณนี้ นะคะ ก็จะได้สี layer แบบนี้นะคะ ใส่เป็นลิงก์เชื่อมกันไว้ก็ได้นะคะ อย่าง big 1 กับ big 2 นะคะ กดปุ่ม Ctrl นะคะ กด Ctrl ค้างนะคะ แล้วก็คลิก big 2 big 1 นะคะ แล้วคลิกที่ลูกโซ่นะคะ มันก็จะลิงก์2อันนี้เอาไว้คู่กัน นะคะ แล้วก็ small 1 กับ small 2 เหมือนกันนะคะ ก็คลิกที่ small 1 นะคะ กด Ctrl แล้วก็ คลิกที่ small 2 นะคะ กดปุ่มลิงก์นะคะ มันก็จะลิงก์คู่กัน เวลาไปมันก็จะไปด้วยกัน เนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะไปคู่กันเห็นไหม โอเค จับเขามาไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ได้แบบนี้แล้ว นะคะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้เราเซฟเก็บเอาไว้เป็นนามสกุล PNG เป็นภาพพื้นหลังโปร่งก่อนดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวให้เราทำอย่างนี้ ไปที่ layer ล่างสุดนะคะ เจ้า layer ล่างสุดตัวนี้นะคะ มันจะชื่อว่า background นะคะ คลิกที่ลูกตาตรงนี้1ทีนะคะ มันก็จะซ่อนตัว layer background ไปนะคะ ก็จะเหลือแต่ ตัวหัวใจเสี้ยวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เซฟเลยค่ะ ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์นะคะ แล้วก็ save as ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ นะคะ ก็เซฟเป็น PNG นะคะ เพื่อนๆก็ระบุปลายทางก่อนว่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ จะเก็บไว้ที่ Picture เก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็แล้วแต่นะคะ สำคัญตรง Save as Type ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น PNG ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Save กดโอเคนะคะ ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการเอาไปใช้นะคะ วิธีการเอาไปใช้นะ เดี๋ยวขอสร้างชิ้นงานมาอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์แล้วก็ New นะคะ ก็กำหนดขนาดชิ้นงานตามต้องการนะคะ สมมุติเราต้องการกำหนดเป็น 3,780 กับ 3,218 นะคะ ก็กำหนดแล้วก็หน่วยเป็นพิกเซล แล้วก็คลิก Create ค่ะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้มานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพื้นหลังตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการใส่สีแบบ gradient ลงไปนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นสีแบบสี ทึบๆสีเดียวก็ได้นะคะอันนี้สมมุติว่าจะใส่เป็น gradient นะคะ ก็คลิกที่เครื่องมือ gradient tool นะคะ หาไม่เจอก็กดคีย์บอร์ดตัว G นะคะ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้ จานบนนะคะ อยากใช้เป็นสีอะไรก็เลือกเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ จานล่างอยากใช้เป็นสีอะไรก็เลือกเปลี่ยนสีได้เลย กดโอเคนะคะเราก็ลากค่ะเพื่อนๆจะลากเฉียงแบบนี้ก็ได้ ก็จะเป็นการไล่เฉดในแนวนี้นะคะหรือลากจากบนลงล่างก็ได้นะคะ สมมุติเราลากจากบนลงล่างแล้วกันนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะหรือถ้าไม่ชอบอยากใช้เป็นสีเดียวทึบๆนะคะแนะนำว่าให้นะคะก็ new layer ขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็ปิดตา layer นี้นะคะเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือตัวที่ชื่อว่า Paint Bucket Tool ตัวนี้นะคะแล้วก็เทสีลงไปนะคะก็จานบนเป็นสีม่วงใช่ไหมเวลาเทก็จะได้เป็นสีม่วงนะคะประมาณนี้นะอ่ะก็ลองดูนะคะว่า พื้นหลังจะเอาเป็นสีอะไร นะคะโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปกลับไปที่เครื่องมือ Move Tool นะคะตัวนี้นะเสร็จแล้วก็เราจะนำเข้ารูปภาพหัวใจที่เราทำเอาไว้นะคะไปที่เมนูคำสั่งไฟล์นะแล้วก็ Place Embed ค่ะ ก็คือตัวนี้ มาแล้วนะคะแล้วก็ปรับขนาดค่ะเอาเมาส์วางตรงข้างบนนะคะกดชิปค้างด้วยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ เดี๋ยวขอใส่กรอบนิดนึงนะคะสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำเป็นเหมือนภาพ background นะคะมีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้และตรงกลางเก็บเอาไว้สำหรับใส่ข้อความหรือเป็นใส่องค์ประกอบอื่นๆนะคะเดี๋ยวเรากลับมาใช้เครื่องมือ ตัวที่ชื่อว่า Rectangle Tool นะคะส่วนแล้ว Fill ตรงนี้นะคะ Fill เลือกเป็นอันแรกก็คือไม่เอา Fill นะคะ แล้วก็เอาเป็น stroke ตรงนี้ก็คลิกเลือกเป็นอันที่2ตัวนี้นะคะแล้วก็คลิกที่สีที่ต้องการส่วนตรงนี้ค่ะมันจะเป็นความหนาของเส้น นะคะอันนี้เรากำหนดเล่นๆนะขอกำหนดเป็นสัก4นะคะอันนี้เป็นลักษณะของเส้นเป็นเส้นตรงเส้นปะเส้นไข่ปลาอะไรก็เลือกเอานะคะส่วนตรงนี้ ก็เป็นลักษณะก็มีให้เลือกเป็นแบบเป็นหัวตัดเป็นขอบมนเป็นอะไรแบบนี้นะคะ corner ก็เหมือนกันนะคะก็ลองเลือกดูนะคะในที่นี้เราไม่ได้เลือกเราก็เอาเรียบๆเป็นขอบมุมๆเหลี่ยมๆไปเลยนะคะ ก็ลากเลยครับ แบบนี้ นะคะเราขยับนิดนึง กดคลิกมาที่เครื่องมือ Move Tool นะคะแล้วก็ขยับค่ะ ขยับโดยการใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดขยับ แบบนี้ ทีนี้อยากให้มันอยู่แบบกึ่งกลาง พอดีของพื้นที่กระดาษสีม่วงนะคะ ก็มา คลิก Active ที่ Layer 1 นะคะ ซึ่งเป็นพื้นหลังตรงนี้นะคะ กด Ctrl นะคะ แล้วก็คลิก 1 ทีนะคะ มันจะ Active Rectangle 1 ซึ่งเป็นกรอบสี่เหลี่ยมกับ Layer 1 ที่เป็นพื้นหลังสีม่วงนะคะ แล้วก็ยังคงอยู่ที่เครื่องมือ Move Tool นะคะ ก็คลิกตรงนี้ค่ะ อันนี้จัดให้เขาอยู่กึ่งกลางนะคะ ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเรียบร้อยแล้ว ไอ้กรอบสี่เหลี่ยมมันก็จะอยู่กึ่งกลาง หลังจากนั้นนะคะที่ layer หัวใจของเรานะคะ ก็คลิกลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นการเรียงลำดับ layer ใหม่นะคะ แล้วก็ลองวางหัวใจ ประกอบดู แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราต้องการที่จะคัดลอกตัวหัวใจอันนี้ใช่ไหมคะ สามารถกดปุ่ม Alternate ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะ เอาเมาส์วางตรง layer หัวใจหรือว่าวางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Alternate นะคะ แล้วก็ลากแยกออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ลองเอาไปวางดู นะคะ อาจจะกดปุ่ม Ctrl T นะคะ แล้วก็เอียงเขานิดนึง วิธีเอียงก็คือเอาเมาส์อะค่ะวางข้างนอกเส้นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เส้นกรอบสีดำๆตรงนี้นะคะ เลื่อนเมาส์มาข้างนอกตรงนี้แล้วก็ขยับนะคะปรับขนาดค่ะ เอาเมาส์วางตรงมุมทะแยงนะคะ แล้วก็ปรับขนาดนะ ก็กดชิปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าปรับแล้ว มันความกว้างกับความสูงมันปรับแล้วมันไม่ได้สัดส่วนกันก็กดชิป ค้างเพื่อปรับด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็น Photoshop เวอร์ชันใหม่ๆนะคะ เขาจะมักจะตั้งค่ามาตรฐานมาเอาไว้ว่าไม่จำเป็นต้องกดชิปนะคะ เวลาย่อหรือขยายมันก็จะปรับอัตราส่วนให้มันคงอัตราส่วนเดิมของภาพต้นฉบับนะคะ เนื่องจากตอนนี้เราใช้เป็น Adobe Photoshop เวอร์ชัน CC 2017 นะคะ มันไม่ได้ตั้งค่าอัตโนมัติมาให้ ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วกด Enter ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอคัดลอกอีกนะคะ ก็กดปุ่ม Alternate ค้างนะคะ คลิกเมาส์ลากออกมาประมาณนี้นะคะ กด Ctrl T เอียงเขานิดนึงนะคะ อันนี้ขอเล็กลงอีก กด Enter ออกมาคัดลอกอีกนะคะ กด Alternate ค้างลากออกมา เนี่ยค่ะ กด Alternate คัดลอกออกมา ประมาณนี้นะคะ ก็วางตรงมุมๆนะคะ เหลือพื้นที่ตรงกลางเอาไว้แล้วกันนะคะ นะคะนี้กด Ctrl T เพื่อเอียงเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เหลือข้างล่างก็ดึงลงมาอีกค่ะ กด Alternate ค้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่เอาไว้ใส่ ข้อความหรือองค์ประกอบอะไรก็ได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เซฟนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์นะคะ Save as ในที่นี้ขอเซฟเป็นนามสกุลต้นฉบับก่อนนะคะ ก็คือเซฟเป็นนามสกุล .psd นะคะ เผื่อเอาไว้แก้ไขได้นะคะ แล้วกดเซฟได้เลยนะคะ เซฟครั้งที่2นะคะ ก็จะเซฟนามสกุลเป็น JPEG ค่ะ นะคะทำไมเซฟเป็น JPEG ทำไมครั้งแรกนู้นเซฟเป็น PNG อันนี้คือพื้นหลังมันทึบไง พื้นหลังมันมีสีที่มันทึบอยู่แล้วก็เซฟเป็น JPEG ค่ะ โอเค แล้วก็เซฟ ปั๊บ อันนี้ก็ปรับสูงสุดเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานนี้กด subscribe ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนะคะ จะพยายามหาเวลามาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ